รมตนอย่างนี้นะ มันยากนักยากหนา เมื่อโอกาสอำนวยให้ อย่างนี้แล้วก็ควรตั้งอกตั้งใจทำกัน ถ้าเราไม่ทำความเพียร ละกิเลสนี่เราก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้ ต้องให้สอนตนอย่างนั้น คนไม่รู้จักทุกข์ ไม่เบื่อหน่ายต่อทุกข์ ก็จึงได้ประสบกับความทุกข์อยู่ ไม่รู้แล้วรู้รอด เพราะทุกข์มันมาจากเหตุ คนไม่รู้จักเหตุแห่งทุกข์ มันก็มีแต่สะสมเหตุแห่งทุกข์ ใส่ตัวไว้ ทุกข์นั้น ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าทุกข์กายทุกข์ใจ แต่ทุกข์กายนี่ เราก็แก้ไขมันพอเป็นไปได้ พอประทังชีวิตไปได้ แต่ทุกข์ใจเนี่ย ยากเต็มทน ถ้าบุคคลใดไม่มีความเพียรบากบั่นเอาจริงจัง มันก็ยากที่จะบรรเทาทุกข์ทางใจได้ เมื่อตัณหามารบกวนเอา ก็ดิ้นรนกระสับกระส่าย อยากได้ รูปเสียงกลิ่น รสเครื่องสัมผัส อันเป็นที่น่ารักใคร่พอใจต่างๆ เนี่ยความอยากอันนี้ เมื่อบุคคลไม่ระงับมัน มันก็พาให้แสวงหาสิ่งที่ ตนรักใคร่เพราะพอใจต่างๆนี่ การแสวงหาอย่างนั้นไม่ใช่ว่ามัน จะได้มา ง่ายๆ โลกมนุษย์ของเรานี่ คนมีบุญน้อยก็ยังว่านั่นแหละ อยากได้อะไรแสวงหาอะไร หาเอาแทบแย่ บางทีก็ไม่ได้ซ้ำ นั่นแหละ บางทีก็ได้มา ก็จะได้มาก็แสนยากแสนลำบาก นี่ต้องพิจารณาดูให้ดี อ้าว แล้วทำไม คนจึงชอบมาเกิดหลายแท้ ถ้าว่าโลกนี้เป็นทุกข์นะ ก็เพราะเหตุว่ามันไม่เบื่อหน่ายมาแต่ชาติก่อนนู้นแหละ เกิดมาชาติใดก็มายินดีอยู่กับโลกอันนี้ ก็คือยินดีอยู่ในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส นั่นเองแหละ ไม่คิดพยายามที่จะถอนตนออกจากความรักความใคร่ เหล่านี้เลย เมื่อเป็นเช่นนี้มันก็ต้องแสวงหา เมื่อมันได้มาแล้วก็มาดูแลรักษา ต้องมาผูกพันกันอยู่ ทีนี้ก็ทำกรรมดีกรรมชั่วร่วมกัน พอต่างคนต่างหมดอายุสังขารแล้ว ก็ไปตามยถากรรม บุญกรรมบาปกรรมมันนำไปตกแต่งให้เกิด ในภพในชาติใหม่ต่อไปอีกก็ ไปแสวงหารูปเสียงของเก่านั่นแหละ อีก อยู่อย่างนี้ที่ล่วงแล้วมาก็ดีแล้วลองมาพิจารณาดูในปัจจุบันนี้สิ ว่าเราได้อะไร จากความผูกพันในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสนั่นน่ะ และเราได้อะไรติดตัวมา เมื่อพิสูจน์ดูแล้วมันก็มีแต่ตัณหานั่นน่ะติด สอยห้อยตามดวงจิตนี้มา รูปเสียงกลิ่นรสนั่นมันไม่ได้ติดตามเลย เพราะมันไม่เที่ยงมันหมดเขตของมันแล้วมันก็แตกดับทำลายลง สู่พื้นดินนี่แหละ มีแต่ตัณหานั่นแหละมันติดตามดวงจิตมา อุปาทานน่ะความยึดมั่นถือมั่นน่ะ นั่นแหละ มันเป็นตัวกรรม นำดวงจิตที่ให้มาเกิด เป็นรูปเป็นนามเป็นขันธ์ห้าขึ้นมาอีก แล้วดวงจิตก็เลยมาอาศัยขันธ์ห้านี้อยู่ เหตุนั้นน่ะมันจึงเป็นทุกข์เพราะมาอาศัยอยู่ในของไม่เที่ยง ก็ต้องพิจารณาดูมันเป็นความจริงนะที่พูดมานี่นะ ผู้มีปัญญาทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น พระองค์เห็นโทษแห่ง ขันธ์ทั้งห้านี่ ความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้านี้มาแล้ว พระองค์จึงรีบเร่งสร้างบุญบารมี เพราะว่าผู้ที่จะถอนตนออกจากขันธ์ห้านี้ได้ ต้องเป็นผู้มีบุญบารมีแก่กล้าสมควร หรือว่ามีบุญบารมีเต็มบริบูรณ์นั่นแหละ การสร้างบุญกุศลนี่มันเต็มได้เหมือนกันนะ ทำไม่ถอยไม่ หยุดไม่ยั้งก็ทำไป เมื่อชาติใดได้ทำบุญกุศลมากๆบุญมันก็มาก ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ เมื่อบุญกุศลมันเต็มที่มีกำลังเต็มที่แล้ว มันก็ขจัดตัณหาความทะยานอยาก ต่างๆในโลกนี้ออกไปจากดวงจิตนี้ เพราะว่าดวงจิตนี้เมื่อบุญกุศล หุ้มห่ออยู่เต็มอัตราแล้วเต็มเปี่ยมแล้วอย่างนี้มันก็ไม่อยากได้อะไร ลองสังเกตดูผู้ภาวนา หรือมันยังอยากได้อะไรอยู่ในโลกนี้นะ ถ้ามันยังอยากได้อะไรอยู่ไม่มันก็เรียกว่าผู้นั้นภาวนาไม่เป็น ผู้ภาวนาเป็นมันต้องละความอยากความปรารถนาในโลกนี้ อย่าให้ปล่อยให้จิตมันวิตกวิจารไป ในเรื่องที่สิ่งที่ตนชอบอกชอบใจต่างๆในโลก เมื่อรู้จักตัณหาเป็นบ่อกเกิดแห่งทุกข์ แล้วเราก็พยายามประคับประคอง ตัณหานี่ให้ดำเนินไปแต่พอเหมาะพอดี ตามเพศตามภูมิของตน เพศของคฤหัสถ์ ยังละตัณหา อย่าง กลางหรืออย่างละเอียดไม่ได้ ก็ต้องประคับประคองละตัณหา อย่างหยาบ ที่มันจะบันดาลให้ ไปทำบาปกรรมต่างๆมีฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามกล่าวมุสาวาท ดื่มสุราเมรัย กัญชายาฝิ่นเฮโรอีนของเสพติดให้โทษต่างๆหมู่เนี้ย ตัณหาประเภทใด มันจะนำดวงจิตให้พอใจไปทำบาปมีปาณาติบาตเป็นต้น ดังกล่าวมานั้นนะ เราต้องละตัณหานั่นเสียก่อนอื่นทั้งหมด อย่าไปสั่งสมให้มันมากขึ้นเลย ตัณหาประเภทนั้นน่ะ มันทำให้ไปทำบาป เมื่อทำบาปใส่ตัวแล้วบาปนั้นมันก็ติดสอยห้อยตามไปให้ผล ในเมื่อมันได้โอกาสเมื่อใดมันก็ให้ผลเมื่อนั้น ให้ผลเป็นทุกข์อ่ะ ดังนั้นแหละ คนเราจึงได้เสวยทุกข์ทนทรมานอยู่ในโลกนี้มากมายเนี่ย ก็เนื่องมาแต่ไม่ละตัณหาประเภทนี้แหละ มีแต่อ้างโน้นอ้างนี้ว่าไม่ทำก็ไม่ได้กิน อ้างไปแต่พุทธพือไปอย่างนั้นแหละ ไอ้ความที่ไม่มีปัญญา ไม่คิดที่จะละมันไม่เห็นโทษของมัน คนส่วนมากนะมันจะทุกข์ก็ยอมเอาอย่างนี้นะ ยอมให้บาปกรรมมันนำไปสู่ทุกข์ยอมหมดเลย ไอ้นักปราชญ์ทั้งหลายถ้าไม่ยอมอ่ะ ต้องหาหนทางหลีกเลี่ยงจากโทษนั้นๆบาปนั้นๆให้ได้ แม้จะครองเรือนก็ตามครองวัดก็ตาม ก็ผู้ครองวัดผู้บวชเข้ามาในพุทธศาสนานี่ ก็ต้องคิดว่าเรา หลีกจากการกระทำความชั่ว ในการอยู่ครองเรือนมา เพราะว่าการเป็นนักบวชนี่ มันมีโอกาสที่จะได้ละความชั่วทำความดีได้มาก เนื่องจากว่าชีวิตมันเนื่องอยู่ด้วยชาวบ้าน เขายินดีอุปถัมภ์บำรุงถ้า ภิกษุสามเณรประพฤติดีประพฤติชอบตรงตามธรรมตามวินัย ไม่แสดงความชั่วให้ปรากฏออกไปในชุมชน ผู้มีศรัทธาในบวรพุทธศาสนาผู้ครองเรือนทั้งหลาย เขาก็อาศัยพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีนี่แหละ เป็นที่ระลึกในใจเขา เวลาเขาทุกข์ร้อนอย่างไรมาเขาก็นึกถึง ครูบาอาจารย์ที่ประพฤติดีประพฤติชอบ ตั้งอยู่ในความสงบ ก็ทำให้เขาอบอุ่นใจ ได้อยู่ นี่ ดังนั้นพระสงฆ์สามเณรเราต้องให้นึกในเรื่องนี้ ให้มากทีเดียว เพราะชีวิตของเรามันเนื่องอยู่ด้วยผู้อื่น เราต้องทำตัวให้เขาเลี้ยงง่ายเพิ่นว่า ต้องทำตัวให้เขาเคารพยำเกรงนับถือ เอาเป็นที่พึ่งที่ระลึก แล้วมันควรนึกแท้ๆอันเรื่องนี้เพราะว่า เรามันเกี่ยวข้องกันนี่ ไม่ใช่ว่าเราบวชมาแล้วเราจะอยู่โดยลำพังได้ ไม่ต้องอาศัยชาวบ้านเป็นอยู่ ไม่มีทางนักบวชเนี่ย ต้องคิดให้มากข้อนี้ก็ดี เมื่อผู้ใดคิดพิจารณาแล้ว รู้จักประมาณในการบริโภค ปัจจัยเครื่องอาศัยที่ชาวบ้านเขาบริจาคมา เช่นนี้มันก็ไม่เกิดโทษอะไร ในขณะที่บริโภคปัจจัยนั้นๆอยู่ เราก็ต้องพิจารณา รู้เท่า ให้เห็นว่าเป็นแต่เพียงสภาวะธาตุ เท่านั้นเองอาศัยกันอยู่ อาศัยบุญกรรมบาปกรรมหล่อเลี้ยงรักษารูปกายอันนี้ไว้ เมื่อหมดเขตของบุญกรรมบาปกรรมนั้นแล้ว รูปนี้ก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ต้องแตกดับทำลายลง ดังนั้นจึงไม่ควรใช้ รูปนามอันนี้ไปทำความชั่ว เพราะว่ามันจะแตกจะดับอยู่นี้ ใช้ไปทำทำไม เพราะกรรมชั่วที่ทำแล้วนั่น กายวาจาไม่ได้รับผลนะ ใจต่างหากนี่เป็นผู้รับผล เป็นผู้เสวยทุกข์ทนทรมาน ต่างๆก็ใจแล นี่มันต้องคิดให้เห็น ดังนั้นเรามารักษาจิตใจนี้ให้ดี ไว้ดีกว่ารักษาร่างกาย ร่างกายนั้นรักษายังไงมันก็ไม่ เที่ยงไม่ยั่งยืน มี วันคืนล่วงไปล่วงไป ไม่ใช่ล่วงไปแต่วันคืนปีเดือนเท่านั้น ร่างกายสังขารนี่ก็ ล่วงไปล่วงไปลุกร่นไปหาความตาย ก็ฉันนั้นแหละ มันปัญหาใหญ่มันอยู่ที่ดวงจิตสิ นั่นต้องคิดให้เห็น ดวงจิตนี้ถ้าหากว่าตั้งไว้ผิดมันก็ไปสู่ทุกข์ เป็นอย่างนั้น ถ้าตั้งไว้ถูกมันก็ไปสู่สุคติ ถ้าละกิเลสให้หมดสิ้นเสียจริงๆก็เข้าสู่พระนิพพาน มันก็มีอยู่สามทางอย่างนี้แหละ ทางที่จิตจะพึงดำเนินไป ถ้าจิตไม่ฉลาดมันก็ดำเนินไปในทางชั่วนั่นแหละ ทางไม่ดี ถ้าจิตฉลาดมันก็ดำเนินไปในทางดี มันเป็นอย่างนั้นก็ใช้กายทำดีพูดดีไป ทำแต่ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่น สิ่งใดมันไม่เป็นประโยชน์และไม่ทำไม่พูด อันนี้เราจะต้องระวังรักษาอยู่ตลอดเวลา ความประพฤติทางกายวาจานี่นะ อย่าพากันเผลออย่าพากันเลินเล่อ กายวาจามันจะปกติ เรียบร้อยดีมันก็มาจากจิต นั่นแหละการรักษากายวาจาแล้วก็ต้องรักษาจิตด้วย อย่าให้จิตมัน หลงไหลไปตาม อารมณ์ที่เป็นอิทธารมณ์ คืออารมณ์ที่น่าชอบใจหนึ่ง อนิฏฐารมณ์คืออารมณ์ที่ไม่ชอบใจหนึ่ง มันมีอยู่ในโลกนี้อารมณ์สองอย่างนี้นะ บัดนี้ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้พุทธบริษัททั้งหลาย ละ ทั้งสองอารมณ์เลย พูดถึงธรรมะขั้นละเอียดขึ้นไป อิทธารมณ์ก็ไม่ยินดีอนิทธารมณ์ก็ไม่ยินร้าย ทำจิตให้เป็นกลางวางจิตให้เป็นหนึ่ง มีสติคอยควบคุม จิตดวงเดียวเท่านี้แหละให้เป็นกลางอยู่ให้ได้ อย่างนี้นะการปฏิบัติ ในพุทธศาสนานี้ แม้ว่าพระองค์จะทรงแสดง แนวทางปฏิบัติไว้มากมาย แต่เมื่อย่นเข้าแล้วก็ มาทำจิตใจให้สงบระงับ เจริญปัญญาให้เกิดขึ้น เมื่อทำได้อย่างนี้บรรดาคุณธรรมทั้งหลาย ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงอันเป็นแนวทางปฏิบัติ อันเป็นแนวทางปฏิบัตินั่นน่ะ มันก็มารวมอยู่ที่จิตสงบเนี่ยหมดเลย มารวมอยู่ที่ปัญญานี่แหละบัดนี้นะนั่น เมื่อบุคคลไม่ ทำจิตให้สงบได้ปัญญาไม่เกิด คุณธรรมเหล่านั้นก็ไม่เกิด เกิดไม่ได้เพราะไม่รู้ นั่นเอง เพราะไม่ได้ทำอุบายแยบคายในใจ อย่างนั้นให้พากันเข้าใจ เมื่อเราทำใจนี้ไม่ได้แล้วก็ไม่ได้สักอย่างเลย บุญกุศลก็เป็นไปไม่ได้ อันนี้ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีใจเป็นผู้ ปรุงแต่งขึ้นมา แล้วจึงใช้กายทำใช้วาจาพูด จึงสำเร็จเป็นบุญและบาปได้ นี่นะ เพราะฉะนั้นน่ะ ให้พึ่งพากันเข้าใจ ให้ถี่ถ้วน ไอ้บางคนก็ รวบรัดตัดตอนแนวทางปฏิบัติไม่เป็น อย่างนี้แล้วก็มันก้าวหน้าไปไม่ได้การปฏิบัตินะ ต้องรู้จักรวบรัดตัดตอน ลงไปทำจิตใจให้เป็นหนึ่งลงให้ได้ ข้อนี้สำคัญมากทีเดียวอ่ะ จริงอยู่ ในขั้นต้นนั้นเราต้องบำเพ็ญคุณธรรมหลายอย่างแหละให้เกิดขึ้นในใจ ทีนี้เมื่อเรา ชินต่อคุณธรรมเหล่านั้นแล้ว จิตใจมันก็สงบลงนะ นั่นแหละ เมื่อจิตใจสงบลงแล้ว มันก็ไม่จำเป็นต้องไปวิตกวิจารณ์คุณธรรมต่างๆอันนั้น มากมายแล้ววะนี่ เพราะว่าการรู้ธรรมเห็นธรรมก็จุดมุ่งหมายก็เพื่อให้จิตสงบ จากกิเลสบาปธรรมต่างๆนี่แหละ ตรงนี้เองนะจุดมุ่งหมายนะ ทีนี้เมื่อเราทำความเพียรละกิเลสตัณหา ให้มันเบาบางออกไปจากจิตใจโดยอุบายวิธีอย่างไร เราก็จำอุบายวิธีอันนั้นไว้ แล้วฝึกหัดปฏิบัติไปตามแนวนั้น เช่นนี้เมื่อมันละกิเลสได้มันก็ใช้ได้ แม้จะไม่มีความรู้กว้างขวางก็ตาม ขอให้ละกิเลสให้มันได้นั่นเป็นพอแล้ว ดังนั้นให้พากันเข้าใจ เราปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนาเนี่ย มันต้อง รู้ความมุ่งหมาย ของธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง ว่ามีจุดมุ่งหมายอย่างไร ให้เราปฏิบัติตามนั่นนะ เพื่อให้ เราเป็นอย่างไร นี่นะ ทุกคนต้องพิจารณาให้ รู้ความหมายอย่างที่ว่านั่นนะ ความหมายอย่างที่ว่านั่นก็คือว่าเพื่อให้ละกิเลส ในหัวใจนี่ให้หมดไปสิ้นไป บรรดาเรียนธรรมทั้งหลายฟังธรรมอยู่บ่อยๆก็ดี ก็เพื่อให้เกิดอุบายปัญญา ขึ้นมาแล้วสอนจิตที่ให้ละกิเลส อันใดที่ยังคล้องอยู่ในจิตใจ ก็เพียรพยายามสอนใจให้ละกิเลสอันนั้นให้มัน เบาบางไปให้มันอ่อนกำลังลง อย่าไปสะสมให้มันหนาแน่นขึ้น นี่ความหมายนะ ดังนั้นเมื่อ กิเลสมันเกิดขึ้น เรามีอุบายสอนใจให้ละมันได้ แต่ละครั้งอย่างนี้นะ ใจมันก็จะรวมลงสงบเป็นหนึ่งลงไป นับว่าเราได้กำลังใจขั้นหนึ่งแล้วนี้นั่นนะ ถ้าเราภาคเพียรพยายามไปอย่างนี้ บ่อยๆเข้าให้กำลังใจมันก็ยิ่งเข้มแข็งขึ้นนะ กำลังสมาธิเข้มแข็งขึ้นแล้ว กำลังปัญญาก็ ย่อมบังเกิดขึ้นตามกันไปนั่นแหละมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นให้พึ่งพากันเข้าใจ ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้บำเพ็ญกุศลธรรม เพื่อละอกุศลธรรม นั่นก็หมายเอาการอบรมจิตใจ ให้โน้มไปให้พอใจไปในทางศีลธรรม ทางบุญกุศลให้มากไว้ เมื่อใจโน้มไปทางบุญกุศลมากแล้วมันก็ทิ้งทางบาป มันก็ใช้ปัญญาพิจารณาเห็นโทษ ของบาปกรรมเวรภัยต่างๆเหล่านั้นแล้วมันก็ปล่อยทิ้งนะ มันเห็นด้วยปัญญาแล้วนี่ ว่าบาปกรรมมันเป็นเสนียดจันไรต่อชีวิต มันนำให้ชีวิตนี้ได้ประสบความทุกข์ความเดือดร้อนทั้ง ในปัจจุบันและเบื้องหน้าอย่างนี้นะ มันพิจารณาด้วยปัญญานะมันเห็นได้นะ ถ้าคนไม่ได้ใช้ปัญญาแล้ว ตัณหาที่มันคอยขจัดคอยขัดขวางอ่ะ ไม่ให้เราดำริไปในทางที่ถูก ต้อง ไม่ให้เราดำริไปในทางที่ทำจิตให้เป็นกลางวาง จิตให้เป็นหนึ่ง มันไม่ชอบร้ายกิเลสสมานทั้งหลายนะ ถ้าเราภาคเพียรพยายามจะทำจิตให้เป็นหนึ่งอย่างนี้ มันก็แทรกขึ้นมาทันทีแหละ ทำให้จิตใจ ท้อแท้อ่อนแอ ทำให้จิตใจไม่มีกำลังที่จะ ปฏิบัติธรรมต่อไป กิเลสนะมันทำให้ใจท้อแท้นะ ทำให้เกียจคร้านง่วงเหงาหาวนอน ถ้ามันเกิดง่วงเหงาหาวนอนมาแล้วอ่อนพับไปเลยกายก็อ่อนจิตก็อ่อน ตั้งขึ้นก็ไม่ได้ นี่แสดงว่าผู้นั้นตกอยู่ใน เป็นทาสแห่งความหลับความนอน เพราะฉะนั้นเราต้องสู้มัน ไอ้ความหลับความนอนนี่นะ ถ้าไม่สู้มันแล้วนะมันไม่ได้เลย มันยิ่งสะสมกำลังมากเข้าไปมันยิ่งครอบงำกาย ครอบงำจิตนี้ ให้เฉยชาอ่อนแอไปเลย มันไม่ต้องการอย่างให้คิดนึกพิจารณาอะไรทั้งนั้นแหละ เพราะว่าถ้าหากว่าปล่อยให้ คิดนึกพิจารณาเหตุผลแห่งชีวิตต่างๆแล้ว จิตใจนี่มันจะ หลุดพ้นไปจาก เงื่อมมือของตัณหาอวิชชา ดังนั้นมันจึงหน่วงเหนี่ยวไว้ มันจึงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ออกมา คนเราไม่รู้อิทธิปาฏิหาริย์ของมาร จึงไม่สู้กับมัน ยอมแพ้มันไปแต่เนิ่นๆเลยทีเดียว นะ ผู้มีปัญญาทั้งหลายเท่านั้นแหละท่านจึง ไม่มีถอย สู้กับมารน่ะ แม้มันจะง่วงเหงาหาวนอน อย่างนี้ ก็สู้ ไม่มีถอย เพราะว่าใจสู้ซะอย่างเดียวแล้วเอาชนะได้เลย น้อยก็หายง่วงแล้ว เมื่อใจตั้งขึ้นได้แล้วนะ อย่างนี้แหละ เช่นอย่างฟังธรรมะอยู่เดี๋ยวนี้ อันผู้ใดยังนั่งหลับได้อยู่แล้วก็ นับว่าอาภัพเต็มที นี่ เพราะเสียงธรรมะมันดังเข้าไปใส่รูหูทุกคนเลย ดังนั้นเราต้อง ฝึกใจนี่ให้เบิกบานรับเอาธรรมะ คำสอนของพระพุทธเจ้านี่ให้ได้ อย่าไปเมินเฉย อย่าไปเบื่อหน่าย ถ้าเบื่อหน่ายธรรมะแล้ว ชีวิตนี้ย่อมเหมือนว่าวที่สายขาด อยู่บนอากาศนั่นแหละ มันก็ลอยคว่างไปมาแล้วก็ตกลง ตกลงหาพื้นแผ่นดินของเก่า อย่างนี้แหละ บุคคลผู้ที่ ขาดความเชื่อความเลื่อมใส ในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ควบคุมจิตใจไม่ทำความพอใจยินดีอยู่ในธรรมะ ไปยินดีอยู่ในทางอธรรม สิ่งที่ไม่เป็นธรรมนั่นอย่างนี้นะ มันก็ขาดจากกุศล